ประทับใจมากค่ะ รู้สึกว่าตาตัวเองนี่ดูสวยดูสดใสขึ้น มีคนทักเยอะแยะมากเลยค่ะ
Tell me what can I do now? Ain't it always funny how soon as I let my guard down, here comes that familiar sound.
สวัสดีค่ะ ชื่อแป้งหอมนะคะ วันนี้จะพามาเปิดประสบการณ์นะคะทำตาสองชั้นที่เมโทรคลินิกนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตตาสองชั้น หก เดือนนะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นการทำตาสองชั้นครั้งแรกในชีวิต แล้วก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของแป้งด้วยค่ะ ประทับใจมากค่ะ รู้สึกว่าตาตัวเองนี่ดูสวยดูสดใสขึ้น มีคนทักเยอะแยะมากเลยค่ะ ปัญหาของแป้งก็คือไขมันส่วนเกินเยอะมาก แล้วก็เป็นคนที่แบบหนังตาเยอะมาก เวลาแต่งหน้าอย่างเงี้ย มันก็จะแบบเหมือนคนตาบวม แต่งยังไงก็เหมือนคนตาบวม ซึ่งตอนนี้ตาก็ดูสวยแล้วก็สดใสขึ้นมากเลยค่ะ ตาหวานขึ้นมากเลยนะคะ รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่แบบมีตาสวยแบบนี้นะคะ มีคนทักทายเยอะแยะมากๆเลยค่ะทำไมตาดูสวยขึ้นดูหวานขึ้น จนมีคนอยากจะมาซื้อตาแป้งไปได้เลย ชอบมาก ชอบที่เป็นตอนนี้มาก แต่งหน้าง่าย มีความมั่นใจมาก ค่ะที่แป้งเชื่อใจที่นี่นะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเปิดคลินิกมา สามสิบ ปีแล้วนะคะ แล้วก็ทีมแพทย์ทีมหมอก็คือแบบมีความเชี่ยวชาญมากๆ แล้วก็เลยเชื่อใจมั่นใจที่นี่ แล้วก็เลือกมาที่นี่สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะดูแลผิวหน้าหรือว่าอยากจะศัลยกรรมอื่นๆนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาที่ ไลน์ แอท metroclinic ได้เลยนะคะ อย่าลืมใส่แอดด้วยนะคะ แป้งมั่นใจที่นี่มากเลยค่ะ